สำบายดีพี่น้อง สดๆจากหน้าเวทีพี่น้อง ถึงว่าสิย่างเลาะเบิ่ง มีแนวกิน มีแนวกินหยังบ่ มีอะไรกินมั่ง หมกอีหยังนั่นแม่ค่ะ
ข้าวหมากหวานค่ะ
โอ้
หวานหวานเลยค่ะ
ให้มันไข่มดแดง <laughs> ได้หยังกินล่ะว้ายทอดปลาเป็นตาแซ่บเด้เนาะ
แม่น
เพิ่นขายจั่งใดล่ะทอดปลา
แม่ขายยังไงเนี่ย
ไหนคะ
ทอดปลาขายจั่งใดแม่ค้า
ปลาเนี่ย
สี่ตัว30 บาท เอออันเล็กก็สี่ห้าเหมือนกันแหละ ฮะ สี่
แม่โอนได้บ่
บ่มีโอนลูกแม่บ่ฮู้โอน
โอนได้ไหมพี่ ไหน
โอนให้ใช้ให้
บ่ต้องไปมัดดอกมันจะบ่กรอบ
ธนาคาร
แม่บ่ต้องมัดยาง บ่ต้องมัดยางมันจั่ง อือฮึ อืม มีอะไรกินมั่ง หมดแล้วพี่น้องแนวกิน โอ้ยพี่เด้ปิ้งเนื้อ จ้าได้หยังกินละ นี่ไงปิ้งซี้นปิ้งซี้น
แต่ว่าเขาตีไม่สี่ เขาตีไม่สี่นะคะ
ย่างเนื้อให้หมอลำกินก่อนค่ะบ่ทัน
อ๋อย่าง
บ่ทัน
บางมือย่างมาท่านนะคะพี่น้องค่ะ
บ่ทันค่ะบ่ทันย่างเนื้อให้หมอลำกินก่อน
อันนี้มีข้าวจี่อันนี้ก็มีข้าวธรรมดาข้าวจี่ใส่ไข่เด้อ
ป๊าดแม่ค้า
มีหมูมีเนื้อนะคะ
แม่ค้าขายปิ้งเนื้อแหม <laughs>
นี่ค่ะสามารถซื้อได้ค่ะอุดหนุนได้ไม้ละ 20 บาทเท่านั้นนะคะ
แม่ค้าขายปิ้งเนื้อแหม
อืมเดี๋ยวเอา
แม่ค้าขายปิ้งเนี่ยเอา
ค่ะ
อันมักอันนี้ขายเพิ่นแล้วเอาบ่ล่ะนั่น
นั่น นั่น <laughs> เพิ่นเฮ็ดอยู่เพิ่นเฮ็ดอยู่เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดไฟอยู่
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านทาโก
มื้อคืนก็ไปอยู่เด้อค่ะ
โอ้มื้อคืนก็ไปบ่จ้า
แต่พี่น้องทาโกยากิ
เอ้า มื้อคืน
ไปว่าบ่เห็นพวกหน้าออกมา
เปิดตากวาพี่น้องทาโกยากิ
พี่กวางแห้งมื้อคืน
เป็นขนม
จ้า
ภาษาญี่ปุ่นกับเกาหลี อาริกาโต ปีพ่อค้ากำลัง ทำอยู่นะ อันนี้จะเป็นไส้หมึก อันนี้มีหลายไส้นะคะอันนี้จะเป็นไส้หมึก ยำสาหร่ายนะคะแล้วก็จะเป็น
แม่
รอนั่น
เป็นเนื้อค่ะแม่ตอนนี้เป็นหมูค่ะ
เป็นเนื้ออันนี้หมูแม่
เป็นเนื้อเป็นหมูค่ะ อันนี้หมูค่ะ
อันนี้เท่าไรเนี่ย
ตัวนี้หมูตัวนี้เนื้อ
อันนี้เท่าไรเนี่ย
ไม้20ค่ะไม้20
ขนมด้วย เด็กๆพวกนะเป็นขนมครกญี่ปุ่น
10 บาทค่ะ
10 แถม 1ซื้อ10 ลูกแถมฟรีอีก1 ลูกนะคะกับร้าน
เป็น 20
ทาโกยากิฝากด้วยนะคะเดินเข้ามาจะอยู่ซ้ายมือเลย ใครเดินเข้ามาต้องเดินผ่านนะคะ อยู่ซ้ายมือเลย ไส้อะไร
จริงๆก็น่าจะเอาข้าวไปด้วยนะ เออเวลานั้นหิว โอ้ยเนาะ10 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หยิบเลยนะ
ค่ะ ไม่มีเหรียญนะคะ
อีกอย่างจิกหน่อย
20ค่ะ
นี่ก็ได้เนาะ
จ้า อ้ายฮ้อน พ่อค้าฮ้อน
ตัวนี้แม่นอยู่ค่ะ
จ้า
อันนี้เลย
ทางอัน ก้นๆมันบ่นี่เนาะทางไม้ดากไม้
ไปดูปีใหม่ปีนี้เด้อบ้านลุงพุก มีแค่นั้น
รถอุ๋งอิงมาแล้ว จ้ามาแล้วพี่น้อง
หากับเขาวะแม่ปิ๊สวัสดีครับ ว่าที่เขาไปหาพอยศไปเลยไปหาอะไรมานี่
<laughs>
ว่าย่านพอยศไปเลยนอน
พากันดันนอนเล่นอยู่หั่นล่ะ
แม่อือไพ่
อ้ายฮ้อน
นั่นนะ
ขายยังไงไม้เท่าไหร่คะ ไม้ละ
คนหลายตัวไว้มานะ เพื่อนคนมา
คนหลาย สู่มื้อนั้นไปโอ้ยมื้อนั้นหลายคนหลายแฮง มื้ออยู่ร้อยเอ็ดแม่จันหลายคนหลาย
มาจะได้เห็นหลายแห้ง
แม่นหลายคันป๊าด อ่อนคนมื้ออยู่ร้อยเอ็ดหลายคัก
มัน
บัตรละบัตรขนาดบัตรละ120แม่งโอ้โตโตโต คนหลายคัก จะอ่อน
ไม่พูดเลยค่ะ โอ้บ่ค่ะ ตัวนี้แม่นบ่นี่
บ่แม่นค่ะ
แม่ติ้ง แม่ติ้งสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
อยู่ยังกิน
ปิ้งเนื้อปิ้งเนื้อ มันพอแล้ว
แม่มีเหนียว
อุ้งอิงมาแล้วอุ้งอิงมาแล้ว อุ้งอิงมาแล้ว จ้ารถตู้
เบิ่งเป้าเรียกออกอะไร
เรียกกัน เรียกลางออก43บ่ เรียกบนคือว่าออก95
95
จ้า
เลขล่าง95
เลขล่างนั่นเลขล่าง43แม่นบ่ เลขล่าง43เลขบนนั่น95 <laughs> ขวัญใจอุ้งอิงขวัญใจผู้เฒ่าอุ้งอิงขวัญใจผู้เฒ่า นี่แต่ผู้เฒ่า ขวัญใจมาก
แม่ได้แล้วบอกครับ
นี่เลยค่ะ จ้า
โอ้ยห่อนใจ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดสักคนพี่น้องพบกันในคลิปหน้าเพิ่นกำลังมา สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง